ไปต่อกันไปดูเรื่องน้ำหน่อยนะคะ
ครับ
เรื่องขุนด่านปราการชลที่ชาวบ้านบอกว่าเขื่อนปล่อยน้ำมาทำไม แล้วทำไมไม่บอกล่วงหน้าอยู่ดีๆน้ำก็มากลางดึก แล้วเนี่ย
อาโอ้โฮ
เสียหายแล้วมีลูกค้าไงคะลูกค้าไปอยู่รีสอร์ทอะ
โอ้เยอะเลยเนี่ย
รีสอร์ทที่อยู่ท้ายเขื่อนน่ะเพราะว่าตรงนั้นก็จะมีรีสอร์ทที
อ่า
แบบอาศัยความสวยงามของแบบ นะเป็น น้ำจากเขื่อนลงมาเนี่ยเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะเข้าไปในห้องพักแบบเนี้ยเขาก็โอดโอยอะว่าทำไมทำกันแบบนี้นะคะแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ผู้อำนวยการเขื่อนขุนด่านปราการชลออกมาชี้แจงว่า
โอ้โฮ
น้ำที่เห็นเนี่ยไม่ใช่น้ำจากเขื่อนครับ น้ำที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำป่านะคะเป็นน้ำป่ามาจากเขาใหญ่เนี่ยนะคะมาจากน้ำฝนที่ตกลงมาผอ.จักราวุธสุดทรวิภาสนะคะผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาขุนด่านปราการชล บอกว่ามันมี3ประเด็น 1 เขื่อนลักไก่ปล่อยน้ำหรือเปล่า 2 เขื่อนแตกหรือเปล่า 3 ประตูระบายน้ำพังหรือเปล่าประเด็นแรกเขื่อนไม่ได้ลักไก่ปล่อยน้ำแต่เกิดจากฝนตกหนักบนเขาใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของเขื่อนนะคะโดยสถานีเหนือเขื่อนมีปริมาณน้ำฝน 67 มิลลิเมตรนางรอง 102 มิลลิเมตรสาลิกา 93 มิลลิเมตรพอฝนมันเยอะก็จะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาทางลำน้ำมาสมทบกับแม่น้ำนครนายกนะคะส่วนการปล่อยน้ำของเขื่อนขุนด่านเป็นการปล่อยตามแผนพร่องน้ำเนื่องมาจากน้ำแตะเส้นขอบบนทางเขื่อนเนี่ยปล่อยเพียงแค่30ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองส่วนประเด็นที่2ประตูน้ำพังกับเขื่อนแตกเนี่ยยืนยันว่ายังไม่มีผอ.ก็ยืนยันว่าไม่จริง
อืม
เขื่อนเนี่ยปล่อยแค่30ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองนะคะแต่น้ำที่มาเนี่ยอันเนี้ยน้ำป่าน้ำฝนล้วนๆนะคะ
แต่ว่าในขณะข้อมูลอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มีข้อมูลนะนี่ผมอ่านจาก Daily News ให้ฟังนะ บอกว่า ผู้นำชุมชนเนี่ยได้ถามไปยังผู้เกี่ยวข้องของเขื่อนว่าทางเขื่อนเปิดประตูระบายน้ำ เพื่ออะไรในเมื่อระดับน้ำในเขื่อนยังไม่เต็มมีเพียงครึ่งเดียวของความจุ
อืม
ทางเขื่อนได้บอกว่าประตูระบายน้ำขัดข้องไม่สามารถปิดได้แต่ในช่วงเช้าพอสอบถามไปยังเขื่อนอีกครั้ง
อืม
คราวนี้กลับตอบปฏิเสธว่าประตูเขื่อนยังสมบูรณ์ 100% และเขื่อนก็สมบูรณ์ไม่มีการชำรุดหรือพังตามที่เป็นกระแสข่าว นะ แล้วก็ยืนยันว่าน้ำที่ท่วมบ้านเรือนประชาชนเกิดจากน้ำป่าไม่ใช่น้ำเขื่อนมันก็เลยกลายเป็นข้อมูล2ชุด
อา
นะ
เออเออ
ข้อมูล2ชุดว่า
ค่ะ
ตกลงมันน้ำจากป่าหรือน้ำจากเขื่อนเขื่อนบอกโอ้ยน้ำยังเท่าไหร่เองนะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์เองใช่ไหมของความจุ
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องรีบปล่อยนี่
อื
อะไรแบบเนี้ยแต่ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่บอกว่าปิดประตูระบายน้ำไม่ได้ระบายน้ำประตูมันชำรุดเลยต้องเปิด
มๆ ค่ะ
แต่เช้าบอกว่า ไม่ได้ระบาย อืม
อืม
คือประเด็นของชาวบ้านคือว่าปกติชาวบ้านท้ายเขื่อนเนี่ยเขาจะคุ้นเคยกับการเปิดน้ำปิดน้ำอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นเวลาจะมีการแจ้งข่าวสารกันเขาจะได้เตรียมตัว
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้มาพรวดพราดพรวดพราดเนี่ยเขาก็ตั้งหลักไม่ทันอย่างรีสอร์ทต่างๆก็เสียหายกันเยอะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
และความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ทรัพย์สินนะมันเป็นความกังวลของนักท่องเที่ยวต่อๆไปเลยนะจะไปเที่ยวไอ้แถวๆเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนอนๆอยู่ตายเลย
เออนอนๆอยู่น้ำมาอย่างเงี้ยแย่เลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เที่ยวดีกว่าอันเนี้ยนะ
อันนี้กรมชลก็ เออต้องอธิบายต้องไม่ใช่แค่อธิบายนะ
อืม
หาหลักฐานที่มันชัดเจนมาให้ชาวบ้านเขาสบายใจว่าอ๋อโอเคเป็นน้ำป่ามาจริงๆอะไรแบบเนี้ยนะไม่งั้นมันจะส่งผลกระทบเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ท่องเที่ยวเรื่องอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ อะอ๋อคุณสาระขอบคุณนะคะ30ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อกี้หนิงพูดว่า30ลูกบาศก์เมตรใช่ไหม <laughs> โอเค30ลูกบาศก์เมตรมันนิดเดียวเองเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ช่วยแก้ให้
คือเช้าๆก็จะมีแบบนี้บ้างนะคุณผู้ชมก็ต้องคอยกระตุกนะไม่ว่าจะเป็นหนิงหรือจะเป็นผมบางทีมันแบบ
<laughs>
นะ
<laughs> แล้วบางทีเรา
หลงๆหลุดๆกันไป
ก็กระตุกกันเองไม่ได้
ไม่ได้ๆ เดี๋ยวลืมเลยกระตุกแล้วเดี๋ยวลืมบางทีผมก็จะปล่อยให้หนิงว่าไปก่อนแล้วค่อยบอกหนิงว่าฮะหนิงพูดว่าอะไรอะ
<laughs> ลืม
เธอพูดว่าแบบนี้
<laughs>
<chuckles> หนิงก็ทำหน้างงๆว่าจริงเหรอฉันพูดแบบนี้จริงเหรอ
เออๆๆค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles> หรืออันหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวชี้แจงก่อนหรือไอ้เรื่องบางทีพูดแล้วมันเหมือนดูเหมือนจะแย่งกันพูดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ
<laughs>
นะแต่ก็
<chuckles> ค่ะ
นานๆคือไม่บ่อยนะ คือโดยเฉพาะยิ่งพอมัน
ไม่บ่อยไม่บ่อย
จัดรายการกันแบบคนละที่ด้วยนะมันก็จังหวะอะไร
ค่ะ มีเรื่องสัญญาณด้วย
มันอาจจะไม่เหมือนจัดในทีวีนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องถามว่ายังไม่ชินอีกเหรอ <chuckles>
<laughs>
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ค่ะ
อาเนี่ยคุณปัด
อะ โอม